ช่องแม่จ๋าพาเพลินสวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้มื้อกลางวันแคทจะพามากิน บุฟเฟ่ชาบูแบบชามค่ะ ที่บางแสนชลบุรี วันนี้แคทมาประมาณบ่าย 2 โมง เพราะว่าถ้ามาตอนเที่ยงจะมีนักศึกษาแล้วก็คนมากินเยอะมาก อันนี้มุมข้างนอกก็มีนะ แต่ว่ามันจะร้อน น่าจะเหมาะกิน นั่งช่วงเย็นมากกว่า แค่จะเข้าไปในห้องแอร์นะ เพราะปกติห้องแอร์ก็ร้อนเหมือนกันค่ะทุกคน เพราะว่าด้วยอากาศของหม้อซุปอะไรเงี้ยมันร้อนระอุเนาะ เนี่ยนะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันค่ะ คนเยอะเหมือนกันผิดคาด เรานึกว่าบ่าย 2จะไม่มีคน พอแค่เลือกโต๊ะได้แล้วนี่แคทก็จะมาหยิบนี่เลยค่ะ อันนี้เป็นอุปกรณ์ในการที่เราจะไปหยิบอาหารบุฟเฟ่ต์นะคะ ช่วงบ่ายแคทแอบเห็นว่าในแต่ละช่องของเมนูเนี่ย อาหารแบบรู้สึกมันจะพร่องไปนิดนึง เขาคงยังไม่ได้เอามาเติม แต่ว่าไม่เป็นไร ยังมีเมนูที่แคทชอบกินอยู่ แคทชอบเห็ดหูหนูมากเลยผักเนี่ยจะเก็บไม่กี่อย่าง จะมีเห็ดหูหนู แล้วก็รากบัว ผักฮ่องเต้ ผักกาดหอมแค่นั้นนะคะ แล้วก็จะเน้นไปที่สัน คอหมูสไลด์เนาะ อันนี้ก็ยังพอหยิบได้อยู่ แคทก็เลยไม่ได้เรียกให้พนักงานเขาเอามาเติมให้ ถ้าเราหยิบอย่างนี้นะ ถ้าสมมติว่ามาช่วงที่มีลูกค้าเยอะๆ เราจะต้องหยิบแล้วก็ให้เขาเรียกอะไรอะ หยิบดูเมนูที่เราชอบอะไปทีเดียวเลย เพราะว่าถ้าต่อแถวยาวเงี้ย เราอยากจะหยิบอีก เราต้องไปต่อแถวยาวนะ แต่วันนี้แคทเห็นคนแถวไม่ยาว แคทก็เลย เลือกของไปเรื่อยๆ แล้วก็กลับไปเข้าแถวรอบ2ใหม่ เพื่อที่จะหยิบเพิ่มอะค่ะ หมึกกรอบเนี่ยแคทก็ชอบกิน มาลุ้นกันว่าวันนี้แคทจะหยิบบุฟเฟ่ต์แล้วไปชั่งน้ำหนักอะกี่กรัมเนาะ แล้วจ่ายเป็นเงินเท่าไหร่ อันนี้ลูกชิ้นปลาเหรอ อันนี้เป็น ปลาเนาะ มันมีหลายเมนูที่เราชอบกิน เราก็หยิบอย่างละชิ้น 2 ชิ้นนะคะ เราจะได้กินหลากหลายเนาะ ลองกินไปเรื่อยๆ ถ้าอันไหนอร่อยมาข้างหน้าเราก็ มาหยิบเมนูที่เรากินแล้วมันอร่อย ดูไปในชามรู้สึกว่ายังหยิบไม่พอ แค่ก็เลย จะกลับมาหยิบเพิ่ม เพราะว่าถ้าเราเอาไปต้มลวกแล้วเนี่ยมันน่าจะยุบตัวลงนะน่าจะได้น้อย อันนี้เป็นเส้นบุกคราวที่แล้วแค่กินก็อร่อยถูกปากดีค่ะ ต่อไปเราจะหยิบอะไรนะ มอง อันนี้ ตอกตอกกีอันนี้อร่อยค่ะหนึบมาก แล้วก็ ลูกชิ้นปลาไปสักอัน มองหาซุปเปอร์ตีนอยู่ไหนนะตีนไก่ เพิ่งหยิบไปชิ้นหนึ่ง อยากได้เพิ่มอีกสักชิ้น เนี่ยรากบัวน่ากินนะทุกคน แล้วก็หยิบผัก ฮ่องเต้เพิ่มหน่อย มีอะไรอีกที่เราจะต้องเอาพอแล้วเนาะแล้วเสร็จแล้วก็เนี่ยเดิน เอามาชั่ง มาลุ้นกันว่าวันนี้แค่หยิบของมาทั้งหมดเนี่ยชามเนี่ยจะเป็นเงินทั้งหมดเท่าไหร่นะ ทั้งหมดนี่ก็คือ166 บาทพร้อมเครื่องดื่ม แล้วแค่ก็เลือกเป็นน้ำซุปกระดูกหมูค่ะ นี่ไงเช็คบิลเรียบร้อยพร้อมสแกนจ่าย แล้วเราก็ รับบัตรคิวไปนั่งรอพอเขาทำให้เราเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาก็จะเรียกเรามาเอาแล้วก็ให้ถ้วยน้ำจิ้มตอนนี้เราก็จะไปตักน้ำแข็งแล้วก็ไปนั่งรอที่โต๊ะก่อนเนาะ ที่นั่งรอเดี๋ยวแค่จะพาเดินไปดู อาหารที่ชั้นอีกรอบนะว่า มีอะไรบ้างมันก็เยอะอยู่นะทุกคน อันไหนหมดเดี๋ยวพนักงานเขาก็คงทยอยเอามาเติมไปเรื่อยๆค่ะ เพราะช่วงนี้บ่ายสองมันก็เป็นเหมือนช่วงคูลดาวน์ลูกค้าจะน้อยเนาะเนี่ยแค่ได้มาแล้วเนี่ยเป็นน้ำซุปกระดูกหมูร้อนๆหอมๆน่าทานไหมคะทุกคน เดี๋ยวเราจะยกไปที่โต๊ะเนาะแต่ก่อนอื่นเนี่ยแค่จะ ต้องเอาน้ำจิ้มไปพร้อมเลย ซึ่งวันนี้แคทก็จะเลือกเป็นน้ำจิ้มสุกี้สูตรดั้งเดิมค่ะเพราะว่ารสชาติความเผ็ดความหวานความเปรี้ยว ลงตัวพอดี ตรงเคาน์เตอร์เครื่องปรุงก็อาจจะดูเลอะเทอะไปหน่อยนะเพราะว่าก่อนหน้านั้นลูกค้าน่าจะเยอะแต่ว่าในช่องนี้มันก็สะอาดค่ะ อันนี้คือน้ำจิ้มสุกี้สูตรดั้งเดิมที่แคทจะเอานะ เครื่องปรุงมีเยอะแยะเลยแต่แค่ไม่ปรุงอะไรมากแค่จะตักแค่กระเทียมสับแล้วก็พริกสับเพิ่ม2อย่างพอ เดี๋ยวเราไปตักน้ำจิ้มกันเนาะอันนี้เป็นกระเทียมสับค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นพริกค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็ตักนี้สักหนึ่งกระบวยก็พอดีเต็มถ้วย นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปคลุกที่โต๊ะเนาะ เดี๋ยวยกถาดไปกินที่โต๊ะกันค่ะ ความหิวก็ตามมาเหมือนกัน <laughs> นี่ไง น่าทานไหมคะทุกคน แต่เติมน้ำไว้ก่อนเนาะ วันนี้กินโออิชิรสรวงข้าว มา เรามาโซโล่กันเลย เพราะว่าแคทมองดูนาฬิกาแล้ว แคทมีเวลาอีก 40 นาทีจะต้องตีรถไปรับลูกอีก 15 นาที อันนี้ก็ใกล้บ่าย 3 คนก็เริ่มกินเสร็จแล้ว วันนี้คนเยอะเพราะว่า แถบๆนี้นะมีนักเรียนมีโรงเรียนเยอะที่เขาสอบเสร็จไว้แล้วก็มากินข้าวกับพ่อกับแม่ นักเรียนเยอะเลยค่ะ แล้วต่อจากร้านเนี่ยข้างๆเนี่ยก็จะเป็นร้านไอศกรีม แต่ว่าวันนี้แคทไม่มีเวลานะ เพราะว่าจะต้องขับรถไปรับลูกชาย กินเสร็จแล้วก็จะตีรถไปนู่นเลย ก็ไม่ได้แวะร้านไอศกรีมค่ะ เหมือนกับรีบกินรีบกลับเหมือนกัน แค่เป็นคนที่กินข้าวไวค่ะทุกคน คือทุกอย่างจะต้องเซตเวลาไว้หมดนะว่า ลูกเลิกกี่โมง เราจะต้องใช้เวลาที่ร้านอาหารกี่โมง แต่ถ้าวันไหนเราออกมานั่งกินกับเพื่อนเนี่ย ก็ค่อนข้างจะต้องใช้เวลา ก็หมายถึงว่าเราก็ออกจากบ้านมาล่วงหน้าก่อนประมาณ 3 ชั่วโมง เพื่อที่จะนั่งกินข้าวกับเพื่อน นั่งกินข้าวเสร็จแล้วมันต้องตบท้ายด้วยกาแฟหรือว่าของหวานขนมอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเราจะต้อง เผื่อเวลาไว้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงเนาะ เม้าท์มอยกันไป แล้วก็แยกย้ายกันไปรับลูก เพราะว่าถ้าเรามากับเพื่อนเนี่ยใช้เวลาเร่งรีบ 1 ชั่วโมงเนี่ยมันไม่พอ บางทีคุยกันสนุกแล้วมันก็ติดลมนะ สัพเพเหระเม้าท์มอยค่ะ มนุษย์แม่เรื่องลูกมั่ง เรื่องตัวเองมั่ง นู่นนี่นั่น เยอะแยะสารพัดเรื่อง ยิ่งคุยสนุกก็ยิ่งติดลม แต่ถึงเวลาไปรับลูกก็ต้องรีบไปอะค่ะ เพราะว่าเราต้องเผื่อเวลาจากที่เรานั่งอยู่ไปโรงเรียนเนี่ย ต้องเผื่อเวลาด้วย เพราะว่าการจราจรบนท้องถนนเดี๋ยวนี้ไม่ว่าจะเป็นถนนเส้นไหนนะ รถก็เยอะและรถก็ติดมาก เราไม่อยากให้ลูกรอเนาะ แต่บางทีก็มีนะ เรารีบไปถึงแล้วอะ ลูกเขาก็ไลน์มาบอกว่าขอเลท มันก็มีมั่งที่เราแบบหงุดหงิดอะไรเงี้ย แต่มันก็ช่วยไม่ได้ ก็เราต้องยึดเอาที่ลูกเรื่องเรียนเป็นสำคัญเนาะ ก็ยังดีกว่าไปสาย ไปรอนิดหน่อยก็ไม่ได้เลทอะไรมากมาย ก็ครึ่งชั่วโมงเงี้ย แต่ถ้าเลทนานกว่านั้นเราก็ต้องขับรถไป หาอะไรนั่งกินรอใกล้ๆโรงเรียน เพราะว่าเราจะไปเร่งเขาก็ไม่ได้นักเรียนเขาตั้งใจเรียนก็ดีอยู่แล้ว เราก็ต้อง support เข้าไปอะเนาะ เพราะช่วงนี้ลูกแคทเรียนม.5 กำลังจะขึ้นม.6 เป็นช่วง หัวโค้งที่เขากำลังเรียนหนักแล้วก็ ยุ่งมาก ก็เลยทำให้การ เลิกโรงเรียนเนี่ยไม่เป็นเวลาค่ะ แต่ว่าแคทมีหน้าที่รับส่งเขา ก็เขาเลิกกี่โมงเราก็ต้องรอเขา ขอให้รู้ว่าเขาอยู่ในโรงเรียนเขาเรียนนะ เขาไม่ได้โดดเรียนหรือว่า เกเรเถไถโกหกเราไปนอกโรงเรียนเนี่ย ลูกแคทไม่มีค่ะ เป็นเด็กดีน่าชื่นใจอยู่ ถ้าแคทกินอาหารประมาณเนี้ย พอแคทไปรับลูกนะแคทไม่กินข้าวอยู่แล้วนะคะ ก็จะให้ลูกเขากินคนเดียว เพราะว่าเราอิ่มแล้วเรากินไม่ได้มากไปกว่านี้แล้ว และอีกอย่างบางครั้งก็พอถึงบ้านแล้วแคทจะ มีไปฝึกโยคะรอบเย็นถ้าเป็นคลาสที่แคทชอบ ก็ไม่ได้ไปทุกเย็นค่ะ ก็ดูที่ตารางว่าเป็นคลาสโยคะอะไร เพราะว่าโยคะมันมีหลากหลายเนาะ เริ่มตั้งแต่คลาส basic สำหรับผู้ที่เริ่ม ฝึกโยคะใหม่ๆ อันนี้ก็แคทก็จะไม่เข้าแล้ว เพราะว่ามันข้ามเลเวลของเรา แคทก็จะไปเข้าคลาสที่เหมาะกับตัวเอง อะไรอย่างนี้ ส่วนคลาสเต้นถ้ามีซุมบ้างเงี้ย แคทชอบเต้น ถ้าไปทันแคทก็จะเข้าทุกครั้ง แต่ส่วนมากก็จะไม่ค่อยทัน เพราะว่า กว่าจะรับลูกจากชลบุรีแล้วขับรถมาศรีราชา ถ้าวันไหนไม่มีอุบัติเหตุ บนท้องถนนเนี่ย ก็ขับมาถึงบ้านปกตินะคะ 30 นาที แต่ถ้าวันไหนรถติดมากๆเงี้ย ซึ่งเราเดาไม่ได้เนาะในแต่ละวันอะ มันก็ไม่สามารถจะบอกได้ล่วงหน้าว่า วันนี้เราจะไปเข้าคลาสช่วงเวลาไหน เพราะว่าคลาสแรกมันเริ่มที่ 5:45 คลาสที่2ก็ 1:15 เพราะฉะนั้นเราก็เอาเลือกที่แบบ เราสะดวกและไม่เร่งรีบดีกว่า การขับรถมันก็จะได้ save ความปลอดภัยให้เราเนาะ แคทก็จะเลือกไปเข้าคลาสที่2ค่ะ ขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe ให้กับช่องแม่จ๋าพาเพลินด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆค่ะ Enjoy Life มีความสุขกับสิ่งที่ทำและงานที่รักกันทุกคน